หมู่บ้านพฤกษาทาวน์พรีเว่รามอินทรา117 มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ฟิตเนส สวนสาธารณะ สระว่ายน้ำ ค่าส่วนกลางตารางวาละ 35 บาท เป็นทาวน์โฮมหลังริมถนนเมน มีเนื้อที่ 18.2 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ทางด้านซ้ายติดตั้งปั๊มแท็งให้พร้อมใช้งาน ทางด้านขวาติดกับเพื่อนบ้านตีระแนงปิดทึบให้แล้ว เพดานด้านบนโรงรถเราติดตั้งเป็น PU โฟมท้องเรียบ ติดฟอยล์ลายไม้ มาชมในตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะหันหน้าทางทิศเหนือนะคะ เพดานด้านบนเป็นฝ้าหลุม ติดโคมไฟระย้าให้ 1 จุด บ้านหลังนี้จัดเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วด้วยนะคะ อาทิเช่นโซฟาตัว L 3 ที่นั่ง โต๊ะทานข้าว ชั้นวางทีวี มาต่อกันที่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะก็ต่อเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ตัว I นะคะ ติดตั้งซิงค์ล้างจาน เตาแก๊สและฮูดดูดควัน และติดตั้งตู้เก็บของใต้ซิงค์ให้ 2 จุดค่ะ ทางด้านขวาเคาน์เตอร์ซิงค์ก็จะเป็นจุดซักล้างนะคะ ห้องน้ำชั้น 1 ค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 ก็จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ระเบียงค่ะ มาชมห้องนอนด้านหน้านะคะ เป็น master bedroom ค่ะ เราแถมผ้าม่านให้ทางหลังด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นมีระเบียงเป็นของตัวเองด้วยค่ะ และที่สำคัญเราแถมแอร์ใหม่แกะกล่องให้ 2 ตัวค่ะ พร้อมติดตั้งให้ด้วยค่ะ เป็นแอร์ 12,000 BTU และ 9,000 BTU ค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ มีรถ2แถวมีนบุรีกีบหมูผ่านหน้าหมู่บ้านนะคะ ห้องนอนด้านหลัง 2 ห้องนะคะ ด้านหลังบ้านนะคะก็จะเป็นที่โล่งนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกลมเย็นสบายค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0867451947 ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ